สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สิบสาม นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสาม แอดมินก็ให้อยู่ที่ ศูนย์ นะครับผมกับ เจ็ด สำหรับตัวกันคือ หก นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด สำหรับ สี่แปด นะครับผมจะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ หนึ่งหก ล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ หก สี่ เจ็ด เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับชุดวินในตารางนะครับผม หกหนึ่งหนึ่งหก นะครับผม แตก สาม ตัวนะครับผม หก สี่ เจ็ด ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะมันจะมี หนึ่ง มี สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง สอง นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับผมสำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับ หนึ่ง จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับสี่นะครับผม สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่แปดระวังสี่เก้าด้วยนะครับผม เดี๋ยวแอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผม แอดมินจะกันเจ็ดให้นะครับผม เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้า สำหรับเบิ้ลนะครับจะมีหนึ่งหนึ่ง สี่สี่และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับเป็นชุดวินนะครับผมแปดศูนย์สอง มีศูนย์เจ็ดหกนะครับผม เก้าสี่หก สองหนึ่งแปด ห้าสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด แอดมินจัดสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่หนึ่งกับสี่นะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมมีหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สำหรับสี่ สี่สอง นะครับผม สี่สาม แล้วก็ สี่ห้า สำหรับกันเจ็ดนะมี เจ็ดสอง เจ็ดห้า นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม สายเบิ้ลนะครับผม หนึ่งหนึ่งสี่สี่ สามตัวนะครับผมชุดวิน ศูนย์แปดศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดหก สองหนึ่งแปด หนึ่งสี่เจ็ด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ